สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เกษตรพันธุ์ใหม่สิได้มาลบรอยขีดข่วนนะครับ ของรถที่โดน เฉี่ยวชนมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้จุดหนึ่งนะครับ จุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นแผลลึกนะครับ แผลลึก แล้วก็จุดนี้ก็ เป็นรอยขีดนะครับ เป็นรอยขีดอันดับแรกนะครับ ก็ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดตรงบริเวณที่ ถูกเฉี่ยวชนนะครับ บริเวณที่เราจะเฮ็ดงานนะครับ ทำความสะอาด ที่ถลอกนะครับกันชนสีถลอกนะครับ ตรงนี้ เกิดจากสาเหตุที่ ถอยชนนะครับ แต่ ชนแบบเบาๆแต่ว่าทำเป็นสีกระเทาะนะครับ เทาะออกแต่ว่าตรงนี้ มันไผวูมาต่ำ มันเพื่อไผวูมาเคี่ยว <laughs> สืบหาคนเคี่ยวบ่ได้นะครับ คันไป จ้างเขาก็สิหลายบาทอยู่ แต่ว่ามื้อนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เพื่อได้ความรู้ใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใส่ในมือนี้นะครับก็มี1สว่านนะครับ เอาไว้อย่างเดี๋ยวเสียอธิบายที่หลังนะครับเนาะ2น้ำยาลบรอยขีดข่วนนะครับ3แล้วก็สเปรย์นะครับสเปรย์มื้อนี้สเปรย์ หาซื้อจากร้านค้าทั่วไปแต่ว่า ราคาก็อยากแพงจักหน่อยอยู่สเปรย์กระป๋องได้หน่อยนะครับสเปรย์ สีเทาราคาก็200กว่าบาทนะครับ อันนี้ แล้วก็ตัวยึดนะครับตัวยึดแป้น ยึดแป้นคัดนะครับยึดที่ขัดอันนี้ฟองน้ำนะครับมื้อนี้แล้วก็กับกระดาษทรายนะครับที่ใส่ในมื้อนี้นะครับเนาะ ฟองน้ำขนแกะ แล้วก็น็อตยึด สำหรับกันชนนะครับผมจะใส่ กระดาษทรายนะครับขัดตรงส่วนที่มันเป็น สีมันแตกออกจาก กันชนเนี่ยครับ จากไฟเบอร์นะครับมันเป็นไฟเบอร์เนาะ ตัวนี้มันเป็นพลาสติกไฟเบอร์ ผมก็จะค่อยๆคัดนะครับ คัดสีมันออก อันนี้เป็นงานลองนะครับทดลองเด้อว่ามันเป็นงานเก่งเนี่ย เป็นงานทดลอง ผมเห็นอยู่ใน YouTube เพิ่นพาเฮ็ดผมก็เลยสิมาเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ซั่นเด้ ความหมายมันอยู่หม้องนี้ เพื่อตรงนี้นะผมสิพ่นสีครับผมสิใส่วิธีพ่นสี อาจสิบ่ออกดีก็ได้เนาะครับ สีก็คือเขาเป็นการขัดกระดาษทรายคือขัดตรงขอบนะครับ เพื่อเขาสิพ่นสีเราให้มันกลืนกินกันนะครับ เนี่ย ให้เป็น slope ว่านี่คือเนาะ มันเป็น slope เขาจะบ่เน้นหนักตรงนี้นะครับ เขาจะเน้นหนักเฉพาะขอบมัน ถ้าสีมันแตกเขาก็แกะมันออกนะครับ แต่ว่าปกติเขาเจ้าก็ ใส่วิธีขัดดีอยู่ แต่ว่ากันนี่ก็ลอกเบิ่ง ถ้าปกติเขาเจ้าก็ใส่ว่าพี่สีโป้เลยครับ แต่ว่านี่ผมว่ามีสีโป้เอง <laughs> นะประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละแต่ว่าของเขาเจ้ามีสีโป้จักหน่อย โป้เพื่อให้มัน กลมกลืนกันกับสี แล้วก็เช็ดออกนะครับทำความสะอาดนะครับ อันดับแรกนะครับกับ น้ำยาเอาน้ำยาลงไปนะครับ ป้ายน้ำยาลงไปก่อนนะครับ ป้ายน้ำยา ป้ายน้ำยาใส่ร้อยนะครับว่า ให้น้ำยาอยู่ประมาณร้อยนะครับร้อยขีดข่วน ครับ พอแล้วๆเดี๋ยวผมสิ ใส่ พอแล้วๆผมสิใส่ตัวนี้นะครับลองขัดลองเบิ่งนะครับ ขัดเบาๆนะครับ เปิดค่อยๆ ผมสิค่อย เฮ็ดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สิบ่เฮ็ดสิบ่ใส่ความแรงนะครับ ก็ยังบ่ทันออกนะครับเนาะ แต่ว่าสิได้ผลบ่ได้ผลได้ดิ ยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าสิได้ผลบ่ได้ผลนะครับ ครับหลังจากใช้เวลานะครับ หลังจากใช้เวลา ขัดสีนะครับ ก็ ตอนแรกก็เป็นรอยลึกอยู่นะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจางลง แต่ว่า สรุปแล้วคันสิให้หายคันสิให้ คือจังเขาโฆษณานะครับ เป็นรอยแบบนี้ เบิ่งแล้วว่าเป็นไปบ่ได้นะครับ ก็สิเห็นรอยจางๆอยู่ ก็บ่ต้องไกลไปก็ได้มั้ง ก็สิเห็นรอยจางๆอยู่ เนี่ยเห็นขีดจางๆอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายนะครับ ดีขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะ ถ้ามองเผินๆ ก็คือสิ ก็ดีอยู่ แต่ว่า มันก็ยังเห็นรอยอยู่คือเก่านะครับ สรุปแล้วก็ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้แต่ออกไม่หมดนะครับ แต่ก็ดีขึ้น ก็ยังมีรอยอยู่ อันนี้เป็นรอยลึกอยู่ครับ ถ้ารอยลึกไม่ออกนะครับ แต่ถ้ารอยไม่ลึก ออกพิสูจน์แล้ว ว่าถ้ารอยไม่ลึกออก แต่ถ้ารอยลึก ก็ดูดีขึ้นแค่นั้นนะครับ ไม่สามารถจะลบได้ แต่ก็ดีขึ้นนะครับ